สวัสดีครับผมชายกุลบิกุลและนี่คือเกม Yulgang Kingdom เฮ้ยไม่ใช่ไอ้สัสนี่คือเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงแต่วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการปรับ CPU ฮะ Priority Class เฮ้ยเราก็ติดตลกวันยังค่ำเลยวะโอเค เมื่อวันนี้วันไหนไม่รู้นะโอเค <laughs> เราขอเกริ่นก่อนแล้วกันมันจะมีประเด็นอยู่ว่า ให้การปรับ CPU low หรือว่าการปรับ priority ของ CPU ให้เป็นในระดับ low เนี่ย บางเครื่องบางคนมันทำไม่ได้ ไหนวะยกตัวอย่าง ทำไมมันยกตัวอย่างไม่ได้ใจเย็น คือพอเราทำไม่ได้แล้วเนี่ยปัญหาคือเกิดอาการแบบว่า เซ็งอ่ะเข้าใจไหมกูอยากเปิด40จอนะอะไรก็ว่านไปตามเนื้อผ้านะ เรามาดูก่อนว่าทำไม เรามาเล่าถึงสาเหตุกันก่อน นะถ้าหากว่าเราจะเบียร์เนี่ยเราอาจจะเมาได้ ถ้าเหล้าเนี่ยไม่เป็นไรไงเราถอนได้ไงเอ๊ะ ตลกของเราเนี่ย โอเค เรามาที่ Task Manager แล้วทุกคนเข้าเป็นใช่ไหม แล้วก็คลิกขวา Yulgang Go to Detail คลิกขวาอีกรอบนึง Set Priority Normal ปึ๊บเห็นไหมมันจะบอกว่า Access is denied ก็คือมึงทำไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะตามมาคือเราต้องแก้หลังบ้านก็คือแก้ Register Editor อันนี้ผมขอ กลับเป็น ธรรมดาก่อน ก็คือว่าถ้าหากว่าเรายังไม่มีการปรับเนี่ยเกม Yulgang อ่ะจะตั้งค่าไว้ที่ normal เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้เห็นภาพก่อนให้กลับไปสู่จุดดั้งเดิมในจุดที่มันเคยจะเป็นน่ะ ก็คือ กดไปดูเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะปรับโลแล้วมันก็จะด่าเรา ดังนั้นเนี่ย เราก็จะ กดเมนู start พิมพ์คำว่า registry editor enter ขึ้นมา หรือพิมพ์คำว่าเฮ้ยกด Windows R พิมพ์คำว่า reg edit enter ทีหนึ่งมันจะเข้าเมนูเหมือนกัน ต่อไปเลยก็คือเราจะไปกดคีย์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอคีย์ที่ตาม YouTube อ่ะที่เขาแจกกันอ่ะที่พวกคุณทำไม่ได้กันอ่ะแล้วมีปัญหามีประเด็นเครื่องผมลงไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่มีแค่ตอบคุณว่าให้ลงยังไงอ่ะไปหามา แล้วก็กดตรงนี้นะ จะมีคำว่า hkey local machine ให้เราทำการ copy ถึงคำว่า ไฟล์ image file execution option ตรงนี้นะ copy มา กดขยาย แล้วให้มองคำว่า computer slash หลังคำว่า slash ลบทิ้งให้หมด แล้วก็วาง enter หนึ่งรอบ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมาไฮไลท์ที่ image file execution option ตรงนี้ให้เลื่อนมาหาคำว่า Yulgang ออนไลน์หรือ YG หาเหี่ยวได้แหละ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีคำว่านี่อยู่ ID card นี้คือผมสร้างขึ้นมาเอง ให้ลบทิ้งไว้ก่อน ประมาณนี้ เมื่อเราลบทิ้งแล้วเนี่ย priority มันจะอยู่ที่ normal เหมือนเดิม นี่คือกลับสู่จุดดั้งเดิมที่มันเคยจะเป็น ต่อไปถ้าหากว่าโฟลเดอร์นี้ไม่มีก็สร้างใหม่ดิครับ <laughs> ก็สร้างใหม่ดิ สร้างใหม่ก็สร้างให้เหมือนกันแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าถ้าสร้างใหม่แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้สิ ต้องสอนไหมเนี่ย ต้องสอนอีกแล้วเหรอ มา รีเนียงก่อน copy แล้วก็ ถ้าพังก็เข้าโรงพยาบาลนะ ไอเชี่ยนี้มันรู้สึกว่า default นะ ลบทิ้งดิ ปั๊มปั๊มนี่แบบนี้ บางคนอ่ะมันไม่มีเหี้ยเลย เข้าใจใช่ไหมแบบ เฮ้ยพี่โฟลเดอร์ Yulgang กูไม่มีทำไงวะ เอ้า ถามกูอีก โอเค ให้ก๊อปนี้นะเพื่อนนะ นี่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  copy คลิกขวา copy คลิกนี้นะ ไฮไลท์ที่ image file execution option new ตุ๊ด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 มีไหมมีไหม ไม่มีครับ โอ้ย รู้สึกว่าสร้างไงแล้ววะ กูลืมแล้ว <laughs> สร้าง key แล้วมั้ง วาง enter หนึ่งรอบ copy อีกทีหนึ่ง คลิกขวาที่ Yulgang นะ new key วางปึ๊บ จากนั้น copy ชื่อมาก็คือ CPU priority class copy คลิกขวา new แล้วก็ dword 32 bit value วาง enter หนึ่งรอบ คลิกขวาอีกทีหนึ่ง modify ใส่1ลงไป enter เข้าเกม Yulgang ต้องสอนที่เกม Yulgang อีกไหม ไม่นะ ให้ตายสิโรบิน ถ้าโรบินสันจะเป็นห้างนะ แล้วก็ดู Task Manager ของเรา คลิกขวาอีกทีนึงเซตเป็น low แล้ว ตบมือดิ เออ so good man <laughs> แต่เมื่อเราอยากจะปรับ ให้ปรับเป็น 2มั้ง2นี่คือ normal มั้งรู้สึก นะ ใช่2คือ normal 1คือ low แล้ว เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว ต่อไปเลยคือเราจะต้องมาทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แบบเฮ้ยวันนี้กูวอว่ะ ปรับเป็น2ดิ อยู่ๆแบบเฮ้ยวันนี้กูอยากฟาร์ม50จอว่ะ ช้าไหมช้า ดังนั้นเนี่ยเรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราต้อง มากดคลิกขวาที่ Yulgang นะโฟลเดอร์นี้นะคลิกขวา export เฮ้ยเดี๋ยวดิเมื่อกี้เซตเป็นอะไรวะ เซตเป็น1 1คือ low export เป็น low enter จากนั้นกดอีกทีหนึ่งเป็น2คือ normal เอาไว้ rollback อ่ะ นี่ normal โอเคจบ ปิดทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปจำมาแล้ว แล้วเราก็จะได้ไฟล์ low กับ normal ได้มาแล้ว จากนั้นเนี่ยเราอยากปรับ normal แบบเฮ้ยวันนี้กูอยากวอลกด กดกดแล้วก็กดจบ เข้าเกม ให้ไวให้ไวให้ไว แต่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  คลิกขวา Yulgang set ปรับ normal แล้ว เฮ้ยเบื่อว่าอยากปรับ low enter รัวๆเลย ไม่พังไม่พังไม่พังเชื่อพี่น้อง <laughs> เชื่อกูพังมาได้ดูทรงไงโอเค กดเข้าเข็มครับ เฮ้ยเป็น low แล้วเป็นไง very easy จากนั้นแล้วเก็บสองอันนี้ไว้ในอ้อมกดอ้อมใจ อยากกดวันไหนก็กดอยากรัววันไหนก็รัวโอ้ โอ้ละโอ้ย ไอสัตว์ติดเลท ก็ประมาณนี้นะปรับโลซิ จบกดปิด ปิดไปเลย จบแล้วนอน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  แถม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  สำหรับคนค่ายแดงอย่างเรา AMD ลูกรัก ให้มาที่ รู้สึกว่ากดเพิ่มเกม add เกมนะ ไปที่โฟลเดอร์สุดรักของเรา ไปปาร์ค Yulgang Client ตรงนี้นะ ย้ำนะ ตรงนี้นะ กดเพิ่มเสร็จแล้ว มากดมาดูตรงนี้ มันจะมี set minute frame rate min frame rate max frame rate max ตั้ง1,100เฮ้ย ไม่ดีน้อง30พอ มันตันที่30มันสู้ค่ายเขียวไม่ได้ จากนั้นนี่อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมเช่นนี้ ผมรู้ว่าทุกคนมี ผมรู้ว่าทุกคนยัง ผมรู้ว่าทุกคนเคยใช้ ผมไม่สอน โอเค จบ และนี่คือการปรับ CPU Priority Class ของเกม Yulgang ยังไงต่อ ปิดคลิปดิปิดคลิป ปิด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 ก็สวัสดีครับ